คือมันเลิศมากเลิศจริงๆ Official ให้ทั้งวง แบรนด์ให้มาค่ะ แบรนด์ให้มาทดลองใช้แล้วก็แบบว่าใครสนใจก็สามารถติดตะกร้า ไม่ใช่ใครสนใจ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูใน TikTok ของ Member 48 ได้นะคะ เพราะว่าบางคนก็จะใช้แต่ละตัวที่มันแตกต่างกันไป แล้วก็จะชอบผลิตภัณฑ์แตกต่างกันไป เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีหลายแบรนด์ มันมี Gavich มี JKX Lab มี Pantry คือครอบคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าอะทุกคน get ป้าแบบว่าโลชั่นเอยสกินแคร์เอยเมคอัพเอยทุนเยอะมากจริงๆ ตัวไหนผู้ชายใช้ได้บ้างจริงๆอะมันเป็นยูนิเซ็กนะหนูว่าเพราะสกินแคร์มันไม่ได้มีบอกด้วยซ้ำว่าแบบเออใช้ได้แค่ผู้หญิงผู้ชายนะ อาจจะมีบางตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ อย่างเช่นโฟมล้างหน้าผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบว่าคิดว่าอ่อนโยนแล้วก็ใช้ได้กับทุกคน ใครที่มีปัญหาสิวอะคนที่จะใช้ Pantry นะคะ เพราะว่าแบบมันอ่อนโยนมากๆ อันนี้หนูบอกเลยว่าไม่แสบตาเลย ไม่แสบตาเลยจริง ๆ ใช้ได้ คือหนูเช็ดตาแล้วเช็ดอีกเช็ดแล้วเช็ดอีกก็คือไม่แสบไม่เป็นไรเลยสบายมาก ของหนูที่มีติดตะกร้าหนูติดแค่เซรั่มอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวจะอาจจะมีการไลฟ์ใน TikTok กันเกิดขึ้น แบบ member แต่ละคนก็อาจจะมีการได้ไลฟ์TikTok กันได้ทำนู่นทำนี่กันที่แบบว่าได้ประสบการณ์มากขึ้น ได้ทดลองทำมากขึ้นได้พี่จอบอกว่าให้ซื้อกริ่งกันมาเลย เดี๋ยวทุกคนจะได้กินกิ้งกิ้งกิ้งหุยมันน่าใสจริงๆอะมันแบบครีมกันแดดมันเลิศเกินคุณนะ ซึ่งเรายืมของนีนี่มาอีกทีด้วยซ้ำตัวนี้นะคะ อันนี้ของกาวิชค่ะ เฮ้ย ดีเกิน ลงในโพสต์แล้วบอกราคาและที่จำหน่ายได้ไหมครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลง I am ให้นะคะ แต่ว่าถ้าสนใจหลักๆ ตอนนี้ให้ลองเข้าไปดูในตะกร้าของ Member 48 แต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนก็จะแปะตะกร้าไม่เหมือนกัน แบบแต่ละคนก็จะชอบตัวสินค้าคนละตัวกัน อย่างบางคนมีปัญหาใต้ตาก็จะอาจจะเน้นไปที่ตัวนี้ เน้นไปที่eye cream บางคนที่มีปัญหาผิวแห้งก็อาจจะไปเน้นที่โลชั่น แล้วแต่ อย่างเราก็แบบว่าต้องการแบบ natural แล้วก็วิตามินซีก็จะอาจจะสองตัวนี้อะไรเงี้ย ตะกร้าไม่ขึ้น ตะกร้าในนี้ยังไม่มีค่ะคุณพี่ ไปตะกร้าใน TikTok ก่อนนะ เดี๋ยวแบบถ้าเขา approve ในการแบบให้ไลฟ์ใน TikTok แล้ว เดี๋ยวเราจะลองดู อยากแปะตะกร้ามานานแล้วแบบอะไรอย่างงี้ เขาบอกว่าถ้าใครถนัดไลฟ์ก็ไลฟ์เลยค่ะถนัดแบบทำคลิปสั้นๆเล็กๆก็ทำคลิปอะไรอย่างงี้เราตะกร้าน้องมีขอบคุณนะคะ ฝากด้วยคือมันดีจริงๆ ใครที่แบบว่ามีปัญหาผิวหรือ ไม่มีปัญหาผิวก็ได้แต่ต้องการเสริมความแบบแข็งแรงให้ผิวอะไรเงี้ย แนะนำเลย ใช่เดี๋ยวเราจะไปกดกระดิ่งจริงๆละแกอย่าลืมหากระดิ่งไหมเราจะเอาไก่โอ๊กดีกว่า กระดิ่งเดี๋ยวคนใช้เยอะเดี๋ยวเราเอาไก่โอ๊ก